ยินดีทุกท่านเข้าสู่เกม Free Fire นี่คือการโดด 3 ครั้งของ Free Fire จะเป็นยังไง ไปดู โอเค เริ่มเกมมาหลังจากขี่สเก็ตบอร์ดลงมา เราก็ได้เริ่มการฟาร์มอย่างปกติของเรา แล้วเราก็จะไปหาศัตรูกัน ถึงผมจะเห็นศัตรูตรงข้างหน้า แต่ว่าดันมีเสียงตรงข้างๆก่อน ผมก็เลยว่าจะไปทักทายเขาสักหน่อย เห็นว่าทำเสียงดังเรียกเย้ายวนพี่เหลือเกิน เดี๋ยวพี่จะขยี้อยู่ให้แหลก เอาละผมได้มาถึงที่แล้วก็เลยแจกลูกตะกั่วไป แต่โดนแจกลูกตะกั่วก่อน แต่ผมไม่สนครับ ผมยิงไปด้วย AK ยิงยิงยิงไป แต่ว่าเขาไม่เป็นไรเลย ผมเลยเติมเลือด จังหวะนี้ผมขอเติมเลือดก่อน จังหวะนี้ผมได้เติมเลือดเสร็จ ผมก็เลยรีบวิ่งไปตรงบ้านข้างๆ เพื่อจะไปหาจุดยุทธศาสตร์เพื่อจะยิงสอยมันลงมาให้ได้ คุณอาจจะไม่เห็นว่าไม่มีอะไร แต่ตั้งแต่ที่ผมเดินขึ้นไปเท่านั้นแหละ ผมโดนลูกระเบิด โถไอ้แม่เย้ย มึงรู้ได้ไงว่าจะมีคนขึ้น แล้วผมก็เลยโดนคิวไปอย่างง่ายดาย นี่มันกับดักดักควายจริงๆ หลังจากที่ผมสิ้นชีพไปเมื่อกี้ก็มีเพื่อนใจดีกดชุบผม ผมก็จะบอกกับตัวเองว่าผมจะเช็คบ้านดีๆ คราวนี้แหละโอเค ได้เวลาล่อนไปเก็บของฟาร์มอีกรอบ หลังจากที่ลงมาถึงพื้นผมก็ได้ยินเสียงคนอยู่ใกล้ๆ ตอนนี้ผมพอมีของจะสู้เขาได้บ้างก็เลยจะไปทักทายเขาสักหน่อย นั่นแหละครับ บอกว่าจะไปสู้เขาอย่างดี แต่สุดท้ายก็ผมก็ตายเหมือนเดิม รู้สึกว่าผมน่าจะพาทีมมาตายกันนะฮะ ดูครับ ตายเรียงคนเลย รู้สึกว่าทีมที่จะสู้ด้วยน่าจะเป็น number ตึง number วอก็อตกันเลยทีเดียว ดูสิครับ แตกแล้วหนึ่ง แล้วมันก็ยิงเจาะ ice wall มาเรื่อยมาเรื่อยๆ ส่วนเพื่อนผมสู้ไม่ไหว โอ้ ไม่ใช่ครับ โดนหลอยหลังอีกทีหนึ่ง ตายเหมือนเดิมครับ การกลับมาเล่น Free Fire ครั้งนี้ผมรู้สึกว่าผมสู้ใครไม่ได้เลย ผมก็เลยกลับมารอบที่2โดยการวนเวียนเก็บของเหมือนเดิม แล้วก็ได้เห็นว่ามีคนอยู่บนหลังคาด้วยนะ แต่ก็ช่างมันละกัน ผมว่าผมขอเก็บของอยู่นี่ไม่สู้กับเขาดีกว่า ถึงปากบอกว่าจะไม่สู้กับเขา แต่ผมเห็นเพื่อนล้มผมทนไม่ได้ ผมเลยจะไปคิวมันเพื่อสั่งสอนให้รู้ว่าที่นี่ใครใหญ่ ผมได้หยิบปืนกลออกมายิงยิงยิงมันเข้าไปโดนหัว2นัดแล้วมันก็ล้มไป ผมก็เลยซ้ำมันอีกที และเก็บของมันออกมาให้หมด หลังจากที่เก็บของอยู่นาน ผมก็ได้ยินเสียงเพื่อนบอกว่าให้ชุบหน่อย แล้วผมก็มองไปดูตังผม ตังผมมันก็เยอะดีนี่ ก็เลยว่าจะไปชุบมันซะหน่อย เนื่องจากผมเป็นคนดี ผมก็เลยรีบชุบมันดีกว่า แล้วผมก็จะไปเก็บของต่อ หลังจากที่ผมกำลังวิ่งฟาร์มของอยู่ก็เห็นไอ้ณเดชน์มันล้มอีกแล้ว ผมก็เลยรีบไปช่วยมัน แต่ว่าไม่ทันซะแล้ว ผมก็เลยว่าจะไปแก้แค้นให้มัน ผมได้วิ่งมาด้วยความเร็วแสง แต่ก็เห็นศัตรูนะ แต่ผมตกใจ มันก็ตกใจ มันก็เลยไม่ยิงผม ต่างคนต่างตกใจนะฮะ ประมาณนั้น แล้วผมก็ใช้ skill แล้วก็ยิงมันล้มไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ได้เห็นกระสุนมาจากด้านหลัง เห็นว่ามันมีอีกตัวหนึ่ง ผมก็เลย เฮ้ย แต่ว่าเพื่อนซ้อนผมก็เลยน่าจะรอดอยู่ ผมเลยจะไปล่อมัน แต่ว่าเลือดผมนั้นไม่พอแล้ว ผมก็เลยจะเติมเลือดก่อน ในจังหวะนั้นผมไม่สนอะไรแล้ว ผมได้ซูดยาเข้าไปแล้วเพื่อไปหามัน เพราะว่าต้องปกป้องเพื่อน ไม่งั้นเพื่อนได้ตายแน่ ผมได้หันหน้ายิงใส่มัน ปัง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  จนมันล้มไปเสร็จปุ๊บ ผมเลยรีบวิ่งไปชุบเพื่อน แล้วอยู่ดีๆก็มี ระเบิดปริศนาใส่ผมทำให้เพื่อนผมได้ตุยอยู่ดี ผมเลยรีบซ้ำศพมันแล้วก็เก็บของมันมาให้หมด
Triple kill.
แล้วก็จะไปตามล่าหาไอ้ตัวนั้น ก่อนจะไปล่ามันสิ่งอื่นใดผมก็ขอชุบเพื่อนก่อนละกัน เพราะว่าการมีเพื่อนมันดีตรงที่ว่าตอน late game ถ้าสมมติเราตายแล้วเพื่อนเราอยู่ท้ายๆ มันจะทำให้ rank เราขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะใช้ประโยชน์จากเขาถึงเขาจะล้มเยอะก็แล้วแต่ แต่ที่ผมบอกว่าล้มเยอะนี่มันล้มเยอะจริงๆนะครับทุกคน มันล้มเล่นจนเอาตรงชุบมันชุบไม่ไหวแล้วอ่ะ ผมก็เลยรีบเข้าไปฆ่าไอ้ตัวนั้น โดยการสอยมัน ผมแก้แค้นให้มันหลายรอบ อันนี้ผมปาระเบิดผิดนะฮะ ปาระเบิดพลาด แต่ก็ยังไม่ย่อท้อ มันเล่นมาหาผมเอง ผมก็เลยต้อนรับมันด้วยปืนกล แต่ว่าด้วยอานิสงส์ของปืนลูกซอง มันเล่นเอาเกราะผมหมดเลย ผมก็เลยเลือกฆ่าตัวตายดีกว่า เพราะว่ายังไงคงไม่มีใครช่วยผมแล้ว <laughs> หลังจากที่ผมตายไปไม่นานก็มีคนใจดีชุบผมลงมานะฮะผมว่าผมจะรีบเก็บปืนเพื่อไปช่วยเพื่อนนะ แต่ว่าไม่ทันแล้วเพื่อนโดนยิงตายไปแล้ว ผมก็ตามเก็บของ ผมได้ลูกซองควงมานะครับทุกคน แล้วก็ได้กระเป๋ามา จังหวะที่ผมกำลังเก็บของนั่นเอง ผมไม่เห็นไอ้กอจิ ไอ้กอจิมันก็ไม่เห็นผม ผมเลยสาดกระสุนลูกซองใส่มัน ต่างคนต่างไม่เห็นกันนะครับผม นี่ได้อีกคิวแล้ว ผมก็เลยรีบคิวรีบหนีดีกว่า เพราะว่าอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเพื่อนผมก็จะตาย ผมก็จะตายเหมือนกัน ผมก็เลยรีบวิ่งหนีออกไปจากสถานการณ์ตรงนี้ และผมอยากบอกว่าหลังจากนี้มันคือหนังชีวิต ให้ทุกคนรีบติดตามผมเลยนะฮะผมก็ได้ใช้ skill มากมายเพื่อหนีออกมาจากตรงนั้นให้ได้ครับ เพราะว่าคนมันเยอะมาก แล้วปืนผมมันเหลือแค่ปืนพกกับปืน snipe โง่ๆแค่7นัด ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะสู้กับเขายังไง เพื่อนผมก็ตายไป ผมก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าผมไม่มีอะไรจะไปสู้เขาเลยจริงๆ ผมก็เลยคิดว่าผมจะอยู่รอดให้มันได้มากที่สุดเพื่อผมจะได้เก็บอันดับนะครับไอเราก็รีบวิ่งมาแล้วนะ แม่งก็ยังยิงเราโดนอีก โอ้โห เล่นเอาผมล้มเลย ดีที่ผมยังได้ของชุบมาอยู่ ก็เลยทำให้ผมรอดตายในครั้งนี้ ผมก็เลยรีบใส่เกียร์หมาเพื่อวิ่งหนีจากมัน โอ้เร็ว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 ผม ตอนนั้นผมระแวงมากครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาไม่มีคนหมดเลยอ่ะ ผมกลัวไปหมดเลย ผมก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาให้ทัน โดยผมจะเก็บลูกซองไว้เพื่อจะหากระสุนเอามาใส่ เพื่อผมจะได้อยู่รอดจากตรงนี้ไป หลังจากที่ผมวิ่งมาจากอันตรายตรงนั้น ผมก็ได้เห็นคนในโกดัง ผมได้ชักปืนพกแล้วก็ยิงเขาให้ตาย เพราะว่าผมจะเอาของเขามา ผมเหลือแค่ปืนพกแค่ชนิดเดียวที่ยิงคนได้ ผมก็เลยได้รีบไปแล้วก็ซ้ำเขาอย่างเร็วเพื่อเอาของเขามาให้หมด
Dominating.
เมื่อเก็บของหมดเสร็จปุ๊บผมก็ได้วิ่งฉีกออกไปฮะ วิ่งฉีกออกนอกวงเพื่อว่าที่จะรอด แต่ก็ดันไม่รอดยังเจอไอ้พวก อยู่เหมือนเดิมผมก็รีบใช้ skill การวาง ice wall ระดับเทพเพื่อกันไม่ให้ตัวเองโดนยิง ผมก็พยายามหนีนะ แต่ว่าคิดว่าเราน่าจะสวนมันได้อยู่ แต่ผมเห็นว่ามันมา2ตัว ผมก็เลยอ่ะช่างแม่งแล้วก็รีบหนีก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าเราไปอยู่ในตรงนั้นเราอาจจะรอดก็ได้ แต่ว่า ความคิดอย่างนี้ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆครับเขาอยู่ที่สูงเราอยู่ที่ต่ำยังไงเราก็ตายอยู่ดีก็เลยอ่ะอย่างน้อยก็ไว้ <laughs> ลาย สู้กับมันให้มันตายๆไปซะ โอ้สรุปได้อันดับ6นะครับในตานี้ในช็อตตาที่3ผมก็ได้ลงมาในดินแดนชำระบาปนะฮะแล้วก็เห็นไอเซอร์คนหนึ่งขับรถมาผมก็เลยประเคนกระสุนใส่เขาข้อหาขับรถไม่ดูกฎจราจรนะฮะผม คนบ้าอะไรขับรถโอ้โหข้ามดินแดนขนาดนี้ผมก็เลยต้องไปสั่งสอนเขาซะหน่อย ขนาดมันวิ่งอยู่อย่างนี้กูยังยิงไม่โดนเลยโอ้โหนี่ แล้วก็ตายไปซะ หลังจากที่ผมฆ่าไอ้นั่นเสร็จผมก็เห็นเพื่อนกำลังใส่เดี่ยวกับคนอยู่ผมก็เลยว่าจะรีบเข้าไปช่วยซะหน่อยแต่ว่าคงไม่ต้องช่วยหรอกคนนี้โห ได้คิวไปหมดแล้วผมก็เลยไปแซบของเขาซะหน่อย แล้วผมก็เดินไปต่อแล้วหลังจากนั้นผมก็มาอยู่หลังคาว่าจะใส่เดี่ยวกับไอ้นั่นซะหน่อยแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะคมกว่าผมนะผมก็เลยนอนตุยอยู่ตรงนี้แล้วผมก็ได้ตายตรงนี้แหละ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนใจดีมาชุบผมนะครับผมก็เลยโอ้ขอบพระคุณมากครับแล้วผมก็ได้ล่อนลงมาผมล่อนไปบ้านเดิมที่ผมตายนะเพราะคิดว่ามันคงยังไม่เก็บของผมหรอก ผมว่าจะเสี่ยงเลยเพราะว่าของตรงนั้นผมฟูมาก หลังจากที่ผมเดินอยู่นานจนมาถึงวงสุดท้าย ผมก็ได้จะว่าจะไปฟาร์มอยู่แต่ว่าทันใดนั้นเอง ผมก็ได้เห็นคนหนึ่งกำลังยืนงงอยู่เอ๊ะไอ้นี่มันเนื้อหวานเลยนี่หว่าก็เลยรีบยิงมันรีบคิวมันเพราะว่า ก่อนมันจะลุกขึ้นมานะครับผม ก่อนเพื่อนจะมาช่วยมันผมก็รีบคิวมันซะ แล้วหลังจากนั้นผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆอยู่ตรงนี้กบดานอยู่แค่ตรงนี้ ผมเห็นระเบิดผมก็ยิงระเบิดไปนั่นแหละแล้วจังหวะนั้นผมก็ได้ยินเสียงรถผมก็เลยรีบมองไปดูหน้าต่างเห็นมันผมก็เลยรีบยิงมันก่อนแต่ว่าไม่ทันการผมก็เลยเปลี่ยนมุมเพื่อไปยิงมัน ผมก็ได้ซัดมันโอ้โหผมสาดกระสุนมั่วมากเลยก็รีบยิงมันแต่ว่ามันก็ไม่ตายนะครับผม มันก็อยู่ ice wall ผมก็เลยว่าจะเจาะ ice wall ทีนี้มันขึ้นรถโอ้โห step ไอ้เหี้ยนี่ดีมากผมก็เลยว่าจะเอามันให้ตายแต่ว่ามันไม่ตายครับทุกคน ดูดิมันขับผิวมากผมไม่ยอมผมว่าจะไปใส่มันแอบตรงมุมปุ๊บผมว่า ผมจะใส่มันแต่ว่ามันก็ยังมีตัวเสือกเข้ามาตรงหาผมอยู่ดีแล้วผมก็ตาย และจังหวะนี้ก็จะเป็นการแบกของทีมผมนะครับผมบอกเลยว่าคนนี้เก่งมาก ที่บอกว่าเก่งมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเลยว่าเขาเก่งยังไงจังหวะนี้เพื่อนร่วมทีมผมได้หลบหลังหินแล้วมันโผล่ตัวมาโอ้โหหันไปยิงหัวกันเลยทีเดียวแล้วมันมีตัวหลังโอ้โหดูเขากาง ice wall สิครับโคตรเก่งเลย แล้วเขาก็ใช้ skill วิ่งไปวิ่งไปไหนผมไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็เห็นตัว ice wall เขาก็เห็นเหมือนกันเขาก็เลยได้วาง ice wall เห็นแล้วอีกตัวหนึ่งเขาว่าจะสอยตัวนั้นก่อนเพราะว่าตัวนั้นยังไม่เห็นเขานะครับ แล้วเขาก็ไปกลับไปหาอีกตัวเดิมที่มันกำลังแอบ ice wall มาเก็บของนี้หน่อยเสร็จปุ๊บเขาก็ได้ใช้ skill เอ้าเจอตัวที่ยิงเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้ก็ใช้ skill วาง ice wall ก็เลยรีบฆ่ามัน อู้ นี่ครับ step เขาอย่างเทพเลย อารมณ์เหมือนภาคมวยนะครับจังหวะนี้ ยังไงยังไงโอ้โห kill ไปแล้วครับแล้วเขาก็ได้รีบวาง ice wall การวาง ice wall ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าถ้าเขาชนะผมก็คือผมได้ที่หนึ่งเลยนะ จังหวะนี้เขาจะทำยังไง เขากำลังรออยู่ ตอนนี้รอไม่ไหวแล้ว โอ้ มันได้ปาระเบิดไอ้เหี้ยพกระเบิดอะไรมาเยอะแยะวะ แต่เขาก็ยังไม่ย่อท้อ นี่นี่นี่เขายิงไปเขายิงไปถือโอ้ มันมีสองตัวครับแม่สาวน้อย เขาได้ปาระเบิดไปจังหวะนี้ เขาก็ยังไม่ย่อท้อ นี่นี่โอ้โหระเบิด ไม่โดนใครเลยครับ โอ้ยไอ้พวกนี้มันดัก ice wall เป็น เอาละครับ2ต่อ1มันจะว่าไง มันจะว่าไง โอ้ยได้ที่สองก็นะ มันก็